สวัสดีครับ FC สน.สุรพงษ์พากินพาเที่ยวพารู้ วันนี้พามารู้จัก นะครับ หรือพามาเที่ยว วัดสามง่ามอรัญญิการามนะครับ ก็อยู่ที่อำเภอดอนตูม นะครับ จังหวัดนครปฐม อันนี้คือด้านหน้า บริเวณ เข้าไปที่ ศาลาของหลวงพ่อเต๋ นะครับ หรือเขาเรียกอย่างว่าวิหารหลวงพ่อเต๋ นะครับ คนก็ทยอยมากัน เยอะนะครับ ตรงนี้เป็นสำนักงานมูลนิธิหลวงพ่อเต๋คงทองนะครับ และหลวงพ่อแย้มนะครับ ก็เป็นที่จำหน่ายวัตถุมงคล แล้วก็เป็นสำนักงาน ของเพื่อนผม ก็คือ อดีตผอ.สนออวยชัยนะครับ ก็มาเป็นมัคคทายกอยู่ที่นี่ สร้างความเจริญ ให้กับวัด นะครับ เพราะอาจารย์สนอเขาเก่งเรื่องศิลปะ นะครับ สวัสดีครับ FC สน.สุรพงษ์พากินพาเที่ยวพารู้ วันนี้สน.สุรพงษ์ เลือกตั้งเสร็จตอนเช้า วันนี้ก็เลยมาสักการะ หลวงพ่อเต๋วัดสามง่ามนะครับ นี่ สวยสง่างามมากนะครับ เป็นพระเกจิอาจารย์เทพเจ้าแห่งดอนตูม นะครับ นี่ พระคาถาของ บูชาของ หลวงพ่อเต๋นะครับท่องนะโมสามจบแล้วก็ ว่าด้วยนะเมตตา โมกรุณาพุทธปานี ทายินดียะเอ็นดูโอ้โห พอท่องคาถาแล้วก็ เห็นภาพพจน์เลย ครับผม นี่อีกมุมหนึ่ง ถ้ามาไหว้หลวงพ่อเต๋แล้วก็ต้องมาสักการะ กุมารทองนะครับ หรือ เรียกใหม่ว่าเจ้าสัวทองซับโตนะครับ นี่ ก็ผมก็เพิ่งเคยเห็นเพราะว่าไม่ได้มาที่วัดนี้นานมากแล้ว นะครับ ก็เป็นที่สักการะบูชาของ คนสามง่าม แล้วก็คนทั่วไป นะฮะโดยเฉพาะชาวจีนก็จะมาที่นี่กันเยอะ วันนี้คงมีคนไม่เยอะเพราะว่าไปเลือกตั้งกัน นี่ รถมอเตอร์ไซค์รถเก๋ง ที่เขามาถวายกุมารทอง นะครับนี่ดู เยอะขนาดไหน นะครับ เมื่อมาวัดหลวงพ่อเต๋แล้วมาไหว้หลวงพ่อเต๋แล้วสักการะเสร็จก็มานะขอพรพระ ให้พระท่าน พรมน้ำมนต์นะครับมาถวาย สังฆทาน ที่นี่ได้เลยนะครับนี่ครับ ที่นี่เป็น ให้บูชาวัตถุมงคลนะครับ ก็มีกุมารทอง ก็คงจะเป็นรุ่นใหม่ๆนะครับ แล้วก็มีวัตถุมงคล หลวงพ่อเต๋บ้างเป็นหลวงพ่อแย้มบ้าง นะครับ นี่พระรุ่นต่างๆของหลวงพ่อเต๋ เป็นของดีราคาถูกครับ ก็ยังเล่นหากันไม่แพง นะครับ ถ้าใครสนใจก็ เชิญที่วัดสามง่าม อำเภอดอนตูมได้เลยนะครับ ครับ นี่คือกุมารทอง นะครับ มีหลายรุ่น นะครับ ก็ องค์เล็กๆก็ยัง 3,000 กว่า นะครับ ถ้าองค์ใหญ่ก็นี่ก็คง ราคาหลายตังค์ ครับ ก็เป็นรูปหล่อนะครับ นี่เป็นวัตถุมงคลเนื้อดิน นะครับ เนื้อดิน เนื้อผงรุ่นต่างๆนะครับ วันนี้โชคดีมากที่ เลือกตั้งเสร็จก็ มาเที่ยววัดสามง่าม นอกจากมีกุมารทองแล้ว ก็ยังมีนางกวัก ทวีโชค นะครับ นี่ครับ มี ให้ท่านผู้มีจิตศรัทธา เลือกบูชา ได้เลยนะครับ อันนี้คือของเล่นนะครับเป็นรถก็ดีเป็น ของเล่นนะครับที่เด็กๆเล่นกันทั่วไปนะครับ ก็มีคนมานำมาถวาย นะครับนี่ เหมือนห้างสรรพสินค้าเลย นะครับ แล้วก็มี เสื้อผ้า สำหรับกุมารทอง นะครับ นี่ นะครับ สำหรับให้ ถวายนะฮะ เจ้าสัวนะครับ ทรัพย์เจ้าสัว นะครับตั้งชื่อใหม่ นะครับ วิจิตรอลังการมาก นะครับ ครับ นี่คือ หัวใจพระนะครับ ก็เขาตั้งชื่ออย่างนี้นะครับ เสริมใยบุญอุ่นไอรัก นะครับ อยู่ทางเข้า กุฏิ หลวงพ่อเต๋ครับ ด้านหน้าก็จะมีรูปปั้น กุมารทอง นะครับ สวยงามมากนะครับ